นี่คือคำสอนที่เปลี่ยนชีวิตผม ถ้าคุณกำลังสับสนกับความหมายของตัวคุณ หรือกับที่ที่คุณกำลังยืน ผมขอเวลา 2 นาที ราว 10 ปีก่อน หลังจากที่ผมเรียนจบมาใหม่ๆ พ่อของผมหยิบดินสอแท่งหนึ่งขึ้นมา ให้กับผมและพี่ชายดู แล้วถามพวกเราว่าคิดว่าดินสอแท่งนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ผมจึงตอบไปว่า 5 บาท พี่ชายของผมตอบว่าไม่น่าเกิน 10 บาท พ่อของผมยิ้มและบอกกับพวกเราว่าพ่อเพิ่งซื้อมันมาจากผู้ขายใน Amazon ที่ราคา 8,000 บาท ผมและพี่ชายตกใจว่าทำไมดินสอไม้แท่งเดียวราคาถึง 8,000 บาท ผมจึงอุทานไปว่าพ่อโดนหลอกแล้วดินสอไม้ธรรมดาซื้อที่ห้างครบชุดก็ไม่เกิน100พ่อผมตอบว่าใช่สำหรับลูกราคาของมันไม่ถึง 8,000 บาทแน่ แต่สำหรับพ่อราคา 8,000 บาท เป็นราคาที่ถูกมาก ถ้าคนขายขายแพงกว่านี้ พ่อก็จะซื้อ เมื่อพ่อพูดจบ พ่อก็หยิบกล่องดินสอสีที่ถูกผลิตในปี 96 จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์กล่องหนึ่งขึ้นมา ในกล่องมีดินสอสีที่ยังไม่ได้ใช้ครบทุกสี ยกเว้นสีเดียวคือ สีแดง แล้วพ่อก็บอกผมกับพี่ชายว่า นี่คือดินสอสียี่ห้อเดียวกัน ผลิตปีเดียวกัน สีเดียวกัน กับแท่งที่ลูกทำหายไปตั้งแต่ตอนเด็ก เมื่อพ่อเอาแท่งที่เพิ่งซื้อ วางลงไปในกล่อง ราคาขั้นต่ำของกล่องดินสอสีครบชุดกล่องนี้อยู่ที่ 120,000 บาท โมเมนต์นั้นผมกับพี่ชายได้แต่ตะลึง ไม่ใช่ตะลึงเพราะกล่องดินสอสีหายากครบชุดมีราคาสูงถึง 120,000 บาท แต่ตะลึงเพราะมันทำให้พวกเราได้คิดอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทุกคนครับดินสอสีแท่งนั้นถูกคนส่วนใหญ่ให้ค่าเพียงแค่ 5-10 บาท แต่เมื่อมันอยู่ถูกที่อยู่ในที่ที่ใช่มูลค่าของมันจึงเปลี่ยนไป นั่นก็ไม่ต่างจากชีวิตคนเรา คุณจะไม่มีทางมีค่า ถ้าไปอยู่กับคนที่ไม่เห็นมูลค่าที่แท้จริงของคุณ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์แต่มันรวมไปถึงชีวิตการทำงาน บางครั้งต่อให้คุณเป็นเพชรแต่ลองนึกดูว่าถ้าเอาเพชรนั้นไปวางไว้ในที่ที่ไม่มีใครเห็น มันก็จะเป็นเพียงแค่ก้อนหินธรรมดา ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ต่อให้เรามีมูลค่ามากเพียงใด แต่ถ้าเอาไปวางไว้กับคนที่ไม่เห็นค่า คุณค่าที่เรามีก็ไร้ราคา ผมเชื่อเสมอว่าไม่มีใครไร้ค่า มีแต่อยู่ในที่ที่ทำให้เราไม่มีค่า เพียงแต่เราต้องหาที่ที่เหมาะกับเราให้เจอ บางคนอาจสงสัยต่อว่า แล้วเราจะต้องทำยังไง เราถึงจะเหมาะและเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับใครอีกคน ส่วนตัวผมเชื่อว่าการที่เราจะเป็นคนที่มีคุณค่าได้นั้น ไม่ใช่การพยายามสร้างมูลค่ามากมายให้ตัวเอง แต่คือการที่เราเป็นคนที่มีคุณค่ากับผู้อื่น คุณค่าในตัวเราจึงปรากฏขึ้น เช่นเดียวกันกับดินสอแท่งนั้น มันไม่ใช่ดินสอสีแท่งเดียวที่มีราคาแพง แต่เมื่อมันถูกนำไปรวมอย่างถูกที่ มันจึงทำให้กล่องดินสอทั้งหมดมีมูลค่าขึ้นมา ในชีวิตคนเราก็เช่นกันครับ จงเลือกอยู่ในที่ที่ทำให้คุณมีคุณค่า เพราะที่นั่นการที่มีคุณก็ทำให้เขามีค่าเช่นกัน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนครับ ผมโปรเชนสหรัฐ